ก้มลงหมอบกราบกลางหว่างขาคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ กลับมาอยู่กับดิฉันนะคะ CRboss Stark กับเกม Overwatch ค่ะ มันอดรนทนไม่ได้จริงๆนะคะ คุณผู้ชมค่ะ เห็น loot box อยู่ ยี่สิบสาม กล่องนะคะ มันคันไม้คันมือต้องเปิดค่ะ คุณผู้ชมค่ะ คือจะบอกก่อนว่า ยี่สิบสาม กล่องเนี่ย มาจากการอัพเลเวลล้วนๆนะคะ ทีนี้เนี่ยมีคนถามเข้ามาเยอะมากเลยค่ะ ถามว่าทำยังไงหรือว่าต้องเล่นโหมดไหนนะคะ เพื่อที่จะได้ loot box มาอย่างรวดเร็วค่ะ ถ้าอย่างดิฉันเนี่ยก็คือเล่นโหมด Quick Play ธรรมดาเนี่ยค่ะคุณผู้ชม แต่ประเด็นอยู่ที่ว่าเวลาเราเล่นเนี่ย เราควรจะมีทีมค่ะ เพราะถ้าเรามีทีมในแต่ละแมตช์ที่เราเล่นเนี่ย เราจะได้ค่าประสบการณ์เพิ่มมากขึ้นค่ะ แล้วถ้าเราเล่นแล้วชนะด้วยนะคะ ค่าประสบการณ์บานมากเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะทำให้อัพเลเวลได้เร็วขึ้น พอ level up เร็วขึ้นเราก็ได้กล่องมากขึ้นค่ะคุณผู้ชม แล้วที่สำคัญคุณผู้ชมสังเกตเลเวลของเกมนี้นะคะหนึ่งดาวนะคะ หมายความว่าเลเวลเนี่ยครบหนึ่งร้อย พอครบหนึ่งร้อยปุ๊บ นางจะรีกลับมาที่เลเวลหนึ่งใหม่ค่ะ พอเราได้เลเวลหนึ่งใหม่เนี่ย การอัพเลเวลมันจะเร็วมากค่ะคุณผู้ชมค่ะ เพราะเหมือนเราเริ่มจากหนึ่งไงเออ ดังนั้นเนี่ยก่อนที่ฮาโลวีนจะเข้ามาค่ะ ดิฉันเพิ่งครบเลเวลสองร้อยค่ะ ก็คือสองดาว แล้วมันก็รีกลับมาที่หนึ่งใหม่ ดังนั้นดิฉันก็เลยได้ loot box รัวๆมากค่ะคุณผู้ชม เพราะเลเวลมันขึ้นเร็วมาก เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเปิด loot box ทั้งหมด ยี่สิบสาม กล่องกันเลยนะคะ <laughs> มีความตื่นเต้นเบาๆคุณผู้ชม คือตอนแรกไม่กล้าเปิดนะ เพราะมีความรู้สึกว่าตัวเองอ่ะใช้ดวงไปในคลิปที่แล้วหมดแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ โดยสรุปนะคะ ตอนนี้เนี่ยสำหรับ skin สีทองของฮาโลวีนนะคะ ดิฉันขาด junkrat แค่ตัวเดียวค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ตัวอื่นนี่คือได้ครบหมดแล้วนะคะ โอ้ยตายแล้ว ดังนั้นมีสิทธิ์มากเลยค่ะ ที่คลิปนี้เนี่ยได้สีทองก็จริงแต่อาจจะซ้ำ แต่คิดว่าไม่เป็นไรค่ะ คุณผู้ชมค่ะ โอเคค่ะ มี ยี่สิบสาม กล่องนะคะ มาลุ้นไปพร้อมๆกันเลยค่ะ finger cross แรงๆนะคะ กล่องที่หนึ่งมาค่ะ <laughs> อีหอย สีม่วงมาก่อน อะไรอ่ะ เป็น emote นะคะ <laughs> อีนี่หัวเราะพุงกระเพื่อมมากคุณผู้ชมดูดิ เป็น emote ของ Roadhog นะคะ เฮ้ย น่ารักมาก สเปรย์อีฟาร่านะคะ คุณผู้ชมค่ะ มีความเด็กน้อยหัวโปกกะโหลกกะลานะคะ เฮ้ย ถือว่าโอเคนะ เริ่มต้นได้ไม่น่าเกลียดเท่าไหร่ค่ะ กล่องต่อมาเลยนะคะ สาธุค่ะ <laughs> มาไหม สีฟ้าหนึ่งนะคะ คุณผู้ชมค่ะ อันนี้ซ้ำค่ะ บานเบอะขอไม่พูดนะคะ <laughs> เป็นความอัปยศอย่างหนึ่งค่ะ คุณผู้ชมค่ะ กล่องต่อมาเลยค่ะ สีทองออกมั่งนะ สีม่วงมาค่ะ คุณผู้ชม เฮ้ย อ้าย <laughs> ดวงมาแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ ไฮไลท์ฮาโลวีนเกนจิอีหอย เท่มากคุณผู้ชมตายแล้ว มาแล้วนะคะ ดวงเริ่มมาค่ะ อันนี้ player icon ฟาร่านะคะอนักสุนมุนอีกแล้วค่ะ สวยๆ เก๋ๆ มีความอียิปต์เบาๆนะคะ คุณผู้ชม เฮ้ยลุ้นต่อเลยนะ ของดีนะคะ ของดีนะคะ มาเถอะค่ะ <laughs> มาไหม สีม่วงนะคะ อะไรอ่ะ ไฮไลท์หรอ emote นะคะ emote ค่ะ เฮ้ย <laughs> เท่มากอยากได้ emote นั่งอยู่พอดีคุณผู้ชมดูดิ แล้วป่าแหกแข้งแหกขาเป็น Channel V เลยนะคะ เห็นแล้วใจสั่นเบาๆค่ะคุณผู้ชม เฮ้ย ถือว่าได้อยู่นะ player icon อันนี้ก็เก๋นะคะ ต้อนรับวันฮาโลวีนมากคุณผู้ชม กล่องต่อมาเลยนะคะ <laughs> แต่กลัวอย่างเดียวคุณผู้ชมอย่าแช่งดิฉันนะ ดิฉันคิดว่าหลายๆคนต้องแช่งอยู่แน่ประมาณว่าอีนี่ คลิปที่แล้วได้เยอะแล้วคลิปนี้เธอควรจะแหกซะ ไม่ค่ะ ดิฉันต้องไม่แหกนะคะ <laughs> ปรากฏว่าแหกคุณผู้ชม <laughs> อีหอยซ้ำค่ะ อีหอย <laughs> Reaper นะคะ เอาเป็นว่าเอาไงดีคุณผู้ชมมันซ้ำอ่ะ คือไม่เป็นไรค่ะ แต่ว่าคนที่ยังไม่ได้ Reaper จะเกลียดดิฉันไหมเออ เฮ้ย แต่ถือว่าโอเคนะ อันนี้เรานับนะคะ ถือว่าเราได้หนึ่งทองแล้วนะคุณผู้ชม เราไม่นับนะคะว่าซ้ำหรือไม่ซ้ำเรานับแค่ว่ามันเป็นสีทองเนาะ อันนี้จาก ยี่สิบสาม กล่องนะคะ เราได้มาหนึ่งทองแล้วค่ะ ดังนั้นต้องมาลุ้นกันต่อไปนะคะว่าเซตนี้เนี่ยจะออกทั้งหมดกี่ทองนะคะ มาเลยค่ะ ลุ้นค่ะ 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 มาไหม สีม่วงมานะคะ ได้มาเป็นเงินนะคะคุณผู้ชม เฮ้ย Victory Pose Reaper นะคะ มีความเท่มากอีนี่ คนอื่นเขาลงหลุมนะคะ <laughs> อีนี่คลานขึ้นมาจากหลุมค่ะคุณผู้ชม เท่เนาะโอ ตายแล้วตายแล้ว กล่องต่อมาเลยนะคะ ทองมาอีกเถอะ ว้าย <laughs> โอ้ยคุณผู้ชม <laughs> ถึงแม้จะไม่ได้ทองของฮาโลวีนนะคะ แต่เป็นทองของป่าฮันโซ โอ้ยตายแล้ว สองทองแล้วนะคะ อีหอย ถือว่ายังมีดวงมากคุณผู้ชม ตายแล้วดิฉันจะโดน เกลียดไหมคะเนี่ย
What a frightening thought.
อันนี้นะคะเป็นเสียง voice line นะคะ ของแม่สิริโสภาวันฮาโลวีนค่ะ เฮ้ยใจเต้นมาก ยี่สิบสาม กล่องนะคะ ตอนนี้ได้มาสองทองแล้วค่ะคุณผู้ชม สังเกตนะคะ เพิ่งเปิดไปไม่กี่กล่องเองอีหอย ถือว่าดวงยังมานะคะ กล่องต่อมาเลยนะคะ <laughs> ดวงมาอีกดวงมาอีกโอ้ยสีม่วงมานะคะคุณผู้ชมได้เป็นอะไรอ่ะ emote นะคะของอีแม่ไม้ค่ะอีนี่หัวเราะโรคจิตมากชอบค่ะใส่เข้าไปเลยนะคะอุ้ยสเปรย์ของอานาก็เลิศเนาะมีความให้ลูกขี่คอเบาๆนะคะอุ้ยจะว่าไปเซตนี้เนี่ยสีม่วงออกบ่อยเหมือนกันนะคุณผู้ชมถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะบอกเลยโอเคค่ะกล่องต่อไปเลยนะคะไม่น่าเชื่อว่ายังพอมีดวงนะสีม่วงมาอีกค่ะอะไรอ่ะ emote นะคะเลิศค่ะ emote ของแม่นะคะแต่รู้สึกว่าเรามีท่านั่งอยู่แล้วคุณผู้ชมแต่ไม่เป็นไรค่ะอันนี้ก็เก็บเอาไว้เนาะโอเฮ้ย player icon อันนี้ก็เก๋มีความแบบ pumpkin เบาๆคุณผู้ชมค่ะเป็นตัวของริปเปอร์นะคะกล่องต่อมาเลยค่ะมาอีกนะคะขอเลยค่ะได้สีฟ้าสามนะคะคุณผู้ชม <laughs> ชอบ player icon อันนี้เออมีความ witch hat นะคะนึกถึงเฮอร์ไมโอนี่มากคุณผู้ชมวิงการเดียมเลวิโอซาอันนี้เป็น victory pose ของริปเปอร์ค่ะใส่เลยนะคะมาต่อเลยค่ะคุณผู้ชมของดีสีฟ้านะคะได้อะไรเอ่ยอันนี้ซ้ำนะคะอันนี้เป็นสเปรย์ของอานาค่ะคุณผู้ชมค่ะเลิศอยู่เนาะกล่องต่อมาเลยจ้ายาวๆไปนะคะคุณผู้ชมสีฟ้าสองค่ะ <laughs> ดิฉันต้องแบบเปลี่ยนคำพูดไหมอ่ะน่าจะเริ่มแหกแล้วคุณผู้ชม <laughs> อีดี้ <laughs> รู้นะคะว่าแต่ละคนสะใจอยู่แน่เลยอย่าสะใจดิฉันเลยค่ะพอที่ผ่านๆมาก็คือแหกคุณผู้ชมค่ะเพิ่งจะดวงดีก็คลิปที่ผ่านมาเนี่ยค่ะต่อมาเลยนะคะมาอีกค่ะเรายังมีหวังอยู่สีม่วงมาจ้าได้ skin อันนี้ซ้ำนะคะคราวที่แล้วเปิดไปได้แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะอันนี้ไม่มีอะไรเนาะเราดูกล่องต่อมาเลยค่ะมาอีกมาอีกสีฟ้าสองนะคะเฮ้ย player icon เลิศเนาะมีความหมาป่านะคะเจคอบมากค่ะคุณผู้ชมเหลืออีกเก้ากล่องนะคะต้องลุ้นค่ะว่าแหกหรือไม่แหกตายแล้วเริ่มใจไม่ดี <laughs> สีฟ้าสามจ้าอันนี้ก็เริ่มซ้ำบานเบอะคุณผู้ชมค่ะเราข้ามไปเลยนะคะ <laughs> พูดแล้วใจเสียสีม่วงมาค่ะอะไรอ่ะซ้ำนะคะหูนึกว่าจะไม่ซ้ำเสียใจจังเป็น emote นะคะของ junkrat ค่ะเรามีแล้วเนาะกล่องต่อมาเลยค่ะลูกขอของดีเถอะค่ะสีม่วงนะได้มาเป็นเงินแล้วก็ player icon เป็นของจังเก้นสไตล์นะคะมีความเก๋เบาๆเหลืออีกหกกล่องแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ <laughs> เดี๋ยวดิฉันค่อยสรุปตอนท้ายดีกว่าเนาะว่าตกลงคลิปนี้มันแหกหรือไม่แหก แต่ตอนนี้เริ่มลางไม่ดีแล้วค่ะอีหอย finger cross แรงๆใหม่นะคะ มาไหม สีฟ้าสองค่ะคุณผู้ชม <laughs> อีบ้า เฮ้ย สเปรย์อันนี้น่ารักนะ โอเคค่ะ เปิดต่อเลยจ้า ของดีของดี สีฟ้าค่ะคุณผู้ชม <laughs> อีเทรเซอร์สองแขนนะคะ ใส่ค่ะ Victory Pose เนาะ เหลืออีกสี่แล้วค่ะคุณผู้ชม แหกไหม สีฟ้านะคะ ได้เป็นของซ้ำๆค่ะ <laughs> อีกสามกล่องค่ะ สรุปค่ะ คลิปนี้แหกคุณผู้ชม โอ้ยตาย นึกว่าจะพอมีหวังนะคะ สีม่วงสองค่ะ ได้อะไรอ่ะ เฮ้ย ไม่ซ้ำเดี๋ยวดูก่อน อันนี้เป็น emote นะคะ เฮ้ย emote นั่งชอบมาก แล้วก็อันนี้นะคะ เป็นสเปรย์ค่ะ น่ารักมากของริปเปอร์เนาะ แล้วก็อันนี้เป็น emote ของป่าไลฮาร์ดอ้าย emote ฮาโลวีนนะคะ เก๋มาก โอเคค่ะ เฮ้ย เหลืออีกสองกล่องอ่ะ คุณผู้ชม ตอนนี้ที่หวังเนี่ยคือหวัง skin junkrat สีทองค่ะ ไม่รู้จะได้ไหมนะคะ โอ้ย สาธุ <laughs> สีฟ้าค่ะ คุณผู้ชม ก็ตอนนี้นะคะ แหกมากค่ะ ได้มาเป็น voice line นะคะ วันฮาโลวีนของท็อปยอนค่ะ กล่องสุดท้ายนะคะ มาดูค่ะว่าดิฉันยังมีดวงเหลือหรือเปล่า <laughs> ตายแล้วคุณผู้ชม โอ้ยอยากจะกรี๊ด <laughs> อ้าย <laughs> อ้ายคุณผู้ชม <laughs> อีหอย คนที่ยังไม่ได้เมอร์ฟี่ก็คงเกลียดดิฉันนะคะ เอาเป็นว่าสรุปนะคะ ยี่สิบสาม กล่องได้สามทองเนี่ยก็ยังถือว่าเยอะนะคุณผู้ชม เออ เพียงแต่ว่ามันเป็นสีทองที่ซ้ำอะค่ะ มีทองอันเดียวที่ไม่ซ้ำก็คือฮันโซนะคะ แต่เสียดายเนาะอยากได้แบบเป็นทอง junkrat อะค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ตายแล้ว แต่ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ เพราะว่า ยี่สิบสาม กล่องนี้อย่างที่บอกอะค่ะ มาจากการ up level ด้วยแหละ ก็เลยไม่ค่อยเสียดายเท่าไหร่ กำลังคิดค่ะว่าถ้าตัวเองเติมเงินเนี่ย <laughs> คงเครียดเหมือนกันนะคุณผู้ชม ตายละ แล้วก็สรุปนะคะ ตอนนี้เรามีเงิน สองพันแปดร้อยห้าสิบ เหรียญค่ะ ดิฉันคิดว่าถ้าสมมุติหมดฮาโลวีนแล้วอะค่ะ แล้วยังไม่ได้ skin junkrat ก็น่าจะเอาเงินซื้อค่ะ คุณผู้ชมค่ะ สำหรับวันนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกด Like Share และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยค่ะ กราบขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ